มันจะหมดโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวแล้วราคาจะปรับขึ้น สองหมื่น บาทนะครับ เป็นยี่ห้อแรกในเมืองไทยนะที่เริ่มการรับประกัน แปด ปีแบบนี้ถึงจะเป็นรถซีดานขนาดใหญ่ราคาล้านกว่าบาทนะ แต่ถ้าลูกค้าเจ๋งจริงนะครับ รายได้ถึงจริงนะครับ สามารถออกรถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำได้นะครับ สวัสดีครับอาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้เหลียงจะพามาดู Camry รุ่นท็อปสุด Luxury คันนี้เลยครับ ว่าแตกต่างจากรุ่นรองท็อปยังไงบ้างแล้วเลือกยังไงนะครับ เอาจริงๆตอนนี้นะครับ New Camry โฉมใหม่นะครับ ทาง Toyota เขาให้เรียกว่า All New เลยนะครับ ถึงแม้ว่าท่อนกลางให้เป็นท่อนเดิมนะ แต่ว่าหน้ากับท้ายเนี่ยเปลี่ยนเยอะมาก โดยเฉพาะด้านหน้านะครับ เปลี่ยนให้เป็นทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะ ตอนนี้ขายดีมาก รถรอพอสมควรนะครับ แล้วก็ลูกค้าให้ความสนใจมากมากๆเลยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยตอนนี้เลยนะสำหรับรถ D segment ก็คือรถซีดานขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีรถให้ดูคันหนึ่งคันนี้จะเป็นสีซีเมนต์นะครับ เป็นสีใหม่ ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็หาดูยากนะครับ ส่วนสีบรอนซ์เงินเนี่ย มันจะออกเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ มันโทนสว่างเนี่ยตอนนี้สว่างสุดคือจะเป็นสีซีเมนต์คันนี้ แล้วก็จะมีโทนเข้มกว่านี้ เซลล์เราจะเรียกว่าสีบรอนซ์เงินติดปากนะ แต่มันจะเข้มกว่าสีบรอนซ์เงินโทนอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีรถจะเอามารีวิวให้ดูแล้วกัน วันนี้ก็ดูสีนี้ไปก่อนนะ สีซีเมนต์นะครับ เป็นสีใหม่ New Camry นะฮะสำหรับหน้าตาภายนอกเนี่ยทั้งสามเกรดรุ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันแยกแทบไม่ออกเลยนะ เพราะว่าระบบความปลอดภัยเขาให้มาเต็มทั้งสามรุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense นะครับ พี ซี เอส ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับระบบหยุดรถอัตโนมัตินะครับระบบเตือนออกนอกเลน แอล ดี เอ Lane Departure Alert อย่างเงี้ยมันก็มีให้หมดเลยกล้องมองรอบคันเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก เพราะว่ามันจะมีเฉพาะรุ่นท็อปและรองท็อปเท่านั้นนะฮะนี่เห็นไหม เนี่ยกล้องมองรอบคันเนี่ยด้านหน้านะครับแล้วก็อันนี้ด้านข้างจะมีเฉพาะรุ่นท็อปและรองท็อปอันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถดูได้นะถ้าจะแยกระหว่างรุ่นท็อปและรองท็อปหรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับ อ่าอย่างล้อแม็กก็เหมือนกันล้อแม็กเนี่ยสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปดนะครับอย่างขอบสิบแปดตัวนี้เนี่ยก็จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปและรองท็อปเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเกรดเริ่มต้นเนี่ยล้อเขาจะไม่ใช่ลายนี้แล้วก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนึงถ้าเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ ภายนอกคงจะมีแค่สองรายการนะครับที่สามารถดูได้ว่าตัวไหนตัวเริ่มต้นนะครับเพราะว่าตัว ท็อปและรองท็อปเนี่ยภายนอกเหมือนกันเลยนะดูยากมากหลังคาซันรูฟนะครับหลังคา moonroof หลังคาแก้ว panoramic roof ก็มาเหมือนกันนะฮะในตัวท็อปและรองท็อปมีหลังคาแก้วมี moonroof เหมือนกันนะครับ ผมว่าเราต้องไปดูภายในแล้วแหละภายในมีอะไรแตกต่างบ้างปะ ในรุ่นท็อปสุดนะครับ Luxury เนี่ยจะมี Memory Seat ให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ขับขี่สองท่านนะครับ กระจกมองข้างเอ่ยพวงมาลัยนะครับ หรือว่าจะเป็นเบาะนั่งผู้ขับขี่เนี่ยเราสามารถเซตตำแหน่งได้ด้วยนะ เวลาเราเปิดรถนะครับ เปิดล็อกรถเข้ามาเนี่ย ตัวจดจำตำแหน่งเบาะพวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้างจะเลื่อนกลับที่เดิมอัตโนมัติที่เราเคยเซตเอาไว้นะครับ อันนี้เขาเรียก Memory Seat แล้วก็ตัวเบาะผู้ขับขี่กับตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมี Welcome Seat ด้วยนะ คือเดี๋ยวมันจะเลื่อนถอยหลังออกไปนะครับ เพื่อต้อนรับผู้ขับขี่เพิ่มพื้นที่การเข้าห้องโดยสารให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเลื่อนอัตโนมัติได้นะครับ ในเรื่องของเบาะที่นั่งพวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้างด้วยนะครับ ในรุ่นท็อปสุดจะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวปุ่มดันหลังเพื่อลดความเมื่อยล้าระหว่างการขับขี่เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ จะแตกต่างจากรุ่นรองท็อปก็คือตัว ท็อปเนี่ยจะมีสองฝั่งเลย ก็คือจะมีเบาะผู้ขับขี่ แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านข้างด้วยที่มีปุ่มปรับดันหลังนะครับ ถ้าเป็นตัวรองท็อปจะมีเฉพาะเบาะผู้ขับขี่เท่านั้น ในรุ่นท็อปสุดนะครับลำโพงเครื่องเสียงจะให้เป็น เจ บี แอล นะเห็นไหม นี่ เจ บี แอล เลย เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในนะครับ พวงมาลัยเนี่ยท็อปกับรองท็อปจะเหมือนกันนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะครับ ใช้เป็นแผนที่นำทาง สั่งงานด้วยเสียงได้ โทรออกหาเพื่อนด้วยเสียงได้ ตอบ Messenger Facebook ด้วยเสียงได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงหมดเลยนะ แล้วก็สามารถฟังเพลงจากจุ๊บ Spotify ด้วยการ random ได้ด้วยนะครับ ในรุ่นท็อปสุดนะครับ จะมีเครื่องระบายอากาศ ฝังอยู่ในตัวเบาะด้วยนะครับ นี่มีปุ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้ นะครับ มีสองฝั่งเลยทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็นเบาะผู้โดยสาร อันนี้เบาะผู้ขับขี่นะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นแอร์ฝังเบาะก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ รถที่จอดตากแดดเนี่ย เวลาเบาะร้อนๆเนี่ยเบาะมันจะเย็นเร็วขึ้นนะครับ หรือว่าเดินทางไกลๆร้อนนะครับ มีเหงื่อออกเยอะ ตัวเครื่องปรับอากาศฝังเบาะนะครับ ตัวระบายความร้อนฝังเบาะเนี่ยมันก็จะช่วยได้ บางคนเรียกแอร์เป่าก้นนะครับ แอร์เป่าหลังอะไรก็ว่าไป แอร์ฝังเบาะก็ได้นะ แล้วแต่จะเรียกครับ ซึ่งรายการนี้ก็จะอยู่ในรุ่นท็อปสุด Luxury เท่านั้นนะครับ รุ่นรองท็อปไม่มีนะ ไอตัวแอร์ฝังเบาะนะครับ ในรุ่นท็อปสุด Luxury เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแอร์สามโซนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรองท็อปคือมีแอร์แค่สองโซนแยกซ้ายขวา แต่ในรุ่น Luxury ตัวท็อปสุดเนี่ยเขาบอกสามโซน สามโซนก็หมายถึงว่าด้านหน้าแยกซ้ายขวาแล้วไม่พอนะฮะ มีด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังด้วยตรงนี้ นี่ด้านหลังตรงนี้ก็คือโซนที่สามนั่นเอง เราจะใช้อุณหภูมิจากด้านหน้าซ้ายขวาเนี่ยมาเฉลี่ยเป็นแอร์ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมพูดตามเอกสารนะ ถ้าดูจากเอกสารเนี่ยเขา หมายถึงว่า ถ้าเป็นแอร์สามโซนมีเฉพาะในรุ่นท็อปสุด แปลว่าตัวรองท็อปไม่มีแอร์หลังเหรอ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวรองท็อปนะฮะ ใครเคยเห็นตัวรองท็อปมีแอร์หลังไหมนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นคันจริงอ่ะ อันเนี้ยดูข้อมูลจากเอกสารล้วนๆเลยนะ เคยเห็นแต่ตัวท็อป ตัวรองท็อปยังไม่เคยเห็นเลยครับ แล้วฟังก์ชันที่เด่นสุดของรุ่นท็อปสุด Luxury นะครับก็คือ เท้าแขนด้านหลังตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวควบคุมหลายอย่างเลยนะ ตั้งแต่การปรับเอนเบาะแถวสองนะครับ เครื่องปรับอากาศ เครื่องเสียงนะ ปรับได้หมดเลยนะครับ จากแถวสอง เอ่อตัวท็อปสุด Luxury เนี่ย เอาจริงๆก็เหมาะกับ คนที่มีคนขับรถนะครับ ไม่ต้องขับเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยอยู่ที่แถวสองค่อนข้างเยอะนะ เบาะแถวสองเนี่ยสามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับ เนี่ยแถวสองเนี่ยสามารถปรับเอนได้ ตรงนี้มีที่วางแก้วด้วยนะ เห็นไหมครับ โอ้ดูหรูหราไฮโซเนาะในเกรดท็อปสุด Luxury นะครับ จะมีให้เลือกภายในถึงสองโทนก็คือภายในโทน Yellow Brown นะฮะน้ำตาลอ่อน และภายในโทนสีดำนะครับ ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมรองท็อปและตัว Smart เริ่มต้นเนี่ย จะมีให้เลือกภายในโทนสีดำโทนเดียวครับ ทีนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสฟังก์ชันที่ว่ามาทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็แนะนำไปซื้อตัวรองท็อปเลยนะ นะครับ เพราะว่าผมมองว่าราคามันห่างกันเยอะอยู่นะนะครับแต่ตัวท็อปเนี่ยก็ล้านเจ็ดกว่าแล้ว ผมจำได้ว่าตัว รองท็อปเนี่ยมันล้านหกกว่า ตัวเริ่มต้นล้านสี่กว่านะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสฟังก์ชันที่ว่ามาตรงนี้เนี่ยไปซื้อตัวรองท็อปเลยนะครับ เพราะตัวรองท็อปก็มีหลังคา moonroof หลังคา panoramic roof เหมือนกันนะครับ เป็นหลังคาแก้วเหมือนกัน หลังคาเปิดได้เหมือนกันเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายล้อแม็กเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าขับไปเนี่ยดูไม่ออก จะเป็นตัวรองท็อปหรือตัวตัวท็อปสุด luxury ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขับเองเนี่ยผมมองว่าฟังก์ชันที่อยู่แถวสองเนี่ยเราไม่ได้ใช้อ่ะนะครับพวกเบาะหลังปรับเอนไฟฟ้า หรือว่าปุ่มฟังก์ชันที่ปรับจากที่เท้าแขนนะครับ น่าจะเหมาะกับกลุ่มที่มีคนขับรถนะครับ หรือว่ากลุ่มครอบครัวนะครับ มีคนเฒ่าคนแก่ หรือว่ามีเด็กเยอะๆอะไรเงี้ยอ่ะไปได้ไปได้ New Camry ตัวใหม่ตัวนี้นะครับถึงจะเป็นรถซีดานขนาดใหญ่ราคาล้านกว่าบาทนะ แต่ถ้าลูกค้าเจ๋งจริงนะครับ รายได้ถึงจริงนะครับ สามารถออกรถดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำได้นะครับ มันจะมี สิบสอง อาชีพพิเศษ อย่างเช่น คุณหมอแพทย์ ทนายความ ผู้พิพากษาข้าราชการระดับชำนาญการขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีอันอื่นๆ ถ้าสนใจทักมาถ้ามั่นใจว่าเจ๋งจริงทักเข้ามานะฮะพนักงานบริษัทอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไป รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ รายได้เนี่ยก็ต้องเยอะหน่อยน่าจะมี สี่ห้า หมื่นขึ้นต่อเดือนนะฮะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำได้ หรือลูกค้ามีรถคันเก่าอยู่แล้ว ผ่อนเกิน สอง ปีขึ้นไปนะครับ รายได้ถึงทักเข้ามาดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องค้ำได้นะครับสำหรับ New Camry ตัวใหม่ตัวนี้ มี สอง เหตุผลนะครับที่ต้องรีบจองภายในเดือนนี้นะครับ เพราะว่าในเดือนในเดือนนี้เนี่ยมันมีแคมเปญของตัวฟรีค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะนะครับ ตั้งแต่ หมื่น โลถึง ห้าหมื่น กิโลฟรีนะ ฟรีตั้งแต่ค่าแรงนะครับ ฟรีตั้งแต่ค่าน้ำมันเครื่อง ฟรีตั้งแต่ค่าเช็คระยะปกติ ห้า ระยะนะครับ เพราะว่า พัน กิโลมันมันไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเปลี่ยนถ่ายใช่ไหมแต่ว่าทุก หมื่น กิโลนะครับหรือทุก หก เดือนเนี่ยลูกค้าต้องเข้าอยู่แล้ว ซึ่ง หมื่น กิโลถึง ห้าหมื่น กิโลแรกเนี่ย มันมีฟรีค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะให้ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ สั่งบริการไม่ได้ซื้อบริการอื่นๆเพิ่มนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ ตั้งแต่ หมื่น กิโลถึง ห้าหมื่น กิโลนะครับ แต่ หมื่น กิโลถึง ห้าหมื่น กิโลเนี่ยต้องใช้ให้หมดภายใน สอง ปีครึ่งด้วยนะ อยู่ภายใต้เงื่อนไขเช็คระยะทุก หก เดือนหรือทุก หมื่น กิโลนั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้การรับประกันรถยนต์ด้วยไงนะครับ ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วเนี่ยควรจะเข้าเช็คระยะทุกๆ หก เดือนหรือทุก หมื่น กิโล ถ้าเป็นรถยนต์โตโยต้านะ จะได้การรับประกันครบตลอดนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของเครื่องยนต์ นะฮะ หรือระบบส่งกำลังตอนนี้โตโยต้าทุกรุ่นนะฮะรับประกัน แปด ปีเต็ม ถ้าลูกค้าเข้าเช็คระยะครบตามระยะทุก หก เดือนหรือทุก หมื่น กิโลด้วยนะ อันนี้เป็นการรับประกันที่ยาวนานมากก็คือ แปด ปีเต็มหรือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อแรกในเมืองไทยนะที่เริ่มการรับประกัน แปด ปีแบบนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ปี สองห้าหกแปด ก็เริ่มมีหลายยี่ห้อ พยายามจะเลียนแบบขึ้นมานะฮะ ผมเห็นมีรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ยี่ห้อหนึ่งรับประกัน แปด ปีตามมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็คงจะมีตามมามากขึ้นในอนาคตนั่นเอง แต่ โตโยต้าเราเป็นเจ้าแรกที่ประเดิมตลาดเมืองไทยก่อนในปีที่แล้วนะ เป็นเจ้าแรกยี่ห้อแรกนะครับ New Camry ตัวนี้ตั้งแต่เปิดตัวมานะฮะ เป็นราคาช่วงโปรโมชั่น เราก็จะขายกันราคาเนี้ยนะฮะมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวจนถึงณปัจจุบันนี้จนถึงเดือนนี้นะครับ ถ้าเราจองภายในเดือนนี้เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ ก็จะได้ราคานี้เลยนะ ในเดือนหน้าพฤษภาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ มันจะหมดโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวแล้ว ราคาจะปรับขึ้น สองหมื่น บาทนะครับสำคัญมากนะ สองหมื่น บาทนี่คือเยอะมากนะครับ แนะนำให้ลูกค้าจอง New Camry ภายในเดือนนี้นะ พฤษภาคมนี่ขึ้นแล้วนะ ต้องจองภายในเมษาสองห้าหกแปด นี้นะ สองแคมเปญหลักๆนะครับ ราคาเดิมนะ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะถึง ห้าหมื่น กิโล อันนี้มูลค่าหลายตังค์นะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยผมว่าต้องมี สามสี่ หมื่นนะนะ นอกเหนือจากแคมเปญปกตินะครับ ช่วงนี้แคมเปญมอเตอร์โชว์นะ มีแถมอุปกรณ์ติดตั้งให้พร้อมใช้งานนะครับ แถมประกันได้นะ ถ้าจองช่วงนี้แถมประกันได้นะ ประกันมูลค่าเนี่ยน่าจะมี สามหมื่น กว่าบาทนะ คุ้มจริงๆนะฮะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิป ผ่านลิงก์ Facebook ใต้คลิปนะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม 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 ห้า สี่ หนึ่ง อาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้เอาสาระดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ